สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ สวัสดีพี่น้องปองปายนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ กับแม่เป๋านะคะพี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ ไปดูแลความสวยความหล่อให้คุณพ่อคุณแม่ที่เสียงอีสานนะคะพี่น้องค่ะวันนี้ก็แม่ปอตอนเช้าก็มีงานแต่งหน้านะคะ ก็คือแต่งเจ้าสาวนะคะ ทุกคนค่ะก่อนจะเดินทางนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4แล้วตี 4แล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เจ้าสาวก็กำลังทำผมนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ น้องเปเล่นะคะ มาทำผมให้นะคะ ช่างผมคิวทองมาก
ว้า ย ว่างค่ะจ้างได้
ว่างค่ะจ้างได้แต่คิวแบบแน่นมาก
อ๋อ
กว่าจะได้คิวเขาแบบว่า
ว้าย
ทุกคนค่ะแบบงานแน่น ๆ เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเสิร์ฟความสวยความหล่อให้เจ้าสาวนะคะ กับเจ้าบ่าวที่อำเภอนิคมคำสร้อยนะคะ จังหวัดมุกดาหารใกล้ๆบ้านแม่ปอเอง 20 กิโลนะคะ ทุกคนค่ะก่อนที่จะเดินทางไปเสียงอีสานเย็นพรุ่งนี้ตอนเช้านี้แหละ เสร็จงานนี้แล้วก็เดินทางเลยนะคะ เพราะว่าต้องไปซ้อม mix เสียงก่อนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าสาวงานเช้านี้จะสวยขนาดไหนนะคะ วันนี้เจ้าสาวเช้านะคะ อยู่ที่นิคมคำสร้อยค่ะ มองตัวนี้ มอง เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะยิ้มหน่อยค่ะ ชอบใจไหมชอบไหมวันนี้ สวยเนาะ
สวยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานข้างนอกนะคะเดี๋ยวเก็บตกมาให้ดูค่ะ ตอนนี้ก็ส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ปอแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้จะเดินทางกลับบ้านเพื่อไปเตรียมตัวที่จะเดินทางไปอุดรธานีเสียงอีสานคืนนี้พี่น้องค่ะยังไงเจอกันค่ะ
สีเราไป
ถึงแล้วนะคะตอนนี้ก็ ขึ้นรถแล้วเรียบร้อยนะคะคนขับรถมารับเรียบร้อยนะคะ
โชเฟอร์โชเฟอร์
เขาเรียกว่าโชเฟอร์เหรอ
เอ อ
สู้ครับ
โชเฟอร์ สอนเลย
วันนี้น้องตุ้ยมารับนะคะพ่อ
สวัสดีครับ
โอ้ โอ้ย
วันนี้ต้องเดินทางไปทำงานด้วยกันอีกแล้วนะคะกับน้องตุ้ย
ใช่แล้วครับผม ผมจะได้กลับมาเมื่อ
อ๋อ ได้กลับมาอยู่หรอ
ฮะ
นอนนู่นไม่ใช่เหรอ
16
อ๋อ16ก็มาหนูแล้ว
มา
เบิ่งก่อน
พร้อมเพื่อน
เบิดแล้วคันไป
พร้อมเพื่อนพุ่นแล้ว นะคะ
แล้วแต่บอสจะพิจารณานะครับผม ผมเตรียมเสื้อผ้าไป 10ชุดนะครับ
พิจารณาแล้ว <laughs> เพราะว่าเพื่อนจะอยู่ต่อเพราะว่าใครที่อยู่ต่อเขาจะได้ไปเที่ยว
โอ้ไปเที่ยวกันนะว่าเตรียมกล้องมาถ่ายรูปนำเนี่ย
อืม
แต่เราเนี่ยไม่ได้ไปเพราะว่าเราต้องกลับมาทำงาน
เราต้องมีงานที่บ้านอีก
ใช
โอ้ยแม่ปองานหลายเนาะช่วงนี้แต่เหลือตัวเล่านะ
่
คิวทอง
แต่ ดีเด็ดดีตรงที่ว่าตอนที่แบบมีคิวงานที่บ้านน่ะคือแบบ บางคนทาง
นะ
เนี่ย
คือ มีคิวงานที่ร้านแต่ว่าพอดีบอสพักพอดีสินะพี่น้อง
อ่าฮะ
มันก็เลยแบบว่า
พุ่ม
ประจวบเหมาะกันจังเลยสินะก็ดี
พอดีเนาะ
มากๆเลยนะคะ
ใครก็ปล่อยเวลาเที่ยงเนาะ
ใช่ก็แต่ว่าถ้าบอสไม่หยุดพักวันเสาร์นี้ก็ไลฟ์แต่ว่าเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมใช่ไหมพี่น้องแต่ว่า
แต่สินะแกของ
มันก็จะได้หนักตัวเองมากสินะแต่ว่าอันนี้เพื่อนแบบว่าเพื่อนพักไปสิก็เลยโอ้ยพอดีได้ทำงานสินะคะน้องตุ้ยก็จะไป
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ถ่ายงานเนาะพรุ่งนี้ไลฟ์สด
12 ไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สด นะคะ
เพิ่นว่าไลฟ์อยู่เขาค้อแม่นบ่
โอ้เลยโอ้ยเสียดายแต่ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยไปนะคะอันนี้ก็คนขับรถนะคะ
คนขับรถนะไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
นี่คนขับรถ
สารถีครับสารถีนะครับพวก
ถ้าจะเรียกอย่างหนึ่งก็คือหมูขับรถนะจ๊ะ
ว่า
ยายปอ จอดเลยดีกว่าหนึ่งเหรอ
จอดกับว่าหอดตัว
ไปบ่ฮอดจอด
นะ
ฝ่าวฝ่าว
รถเลย
คะ
ฝ่าวนะครับฝ่าว
ไอ้หนุ่มมารับนะคะพี่น้องขาเพราะว่าพี่หนุ่มจะไป mix ไมค์นะคะ mix ไมค์ให้บอสด้วย
ใช่ไปดูแลใหม่นะครับ โอ้
นี่อย่างอยู่ข้างหลังสิว่านอนอีหรืออาราด
นี่นี่นี่
คุณแอดมินคะ คุณแอดมินคะ
ตายเกเรแล้ว
ต้องไปขายตั๋วแอดมินนะคะนี่
เมื่อคืนนี่เจ๊ปอเมื่อคืนนั่งตัดอัน
น้องเอ็มนะคะก็น้องอ๋
ผู้โชคดีไหม 3,000คนแหมมันเหลือที่บัดที่นี่
อ
เพื่อสิชิงโชค
ใครที่ซื้อตั๋วนะคะ รอบที่30วันที่20นี้นะคะไลฟ์สดกลุ่มปิด5รอบที่30รอบ20นี่คือ 3,000 ท่านแรกนะคะ 3,000 ท่านแรกก็เลยเฮ็ดเอาน้องเอ็มแบบว่าสลบสไลด์
เพื่อสิตั
<laughs> เพราะว่า
ดไล่ซื้อแล้วแหมโอ้ยางเงา
ต้องปริ้นชื่อแล้วก็ตัดแต่ละรายชื่อ 3,000 รายชื่อนะพี่น้องคะ มื้อนี่บอกเพิ่นสิจับฉลาก
ใช่วันนี้แหละครับวันนี้แหละ
วันนี้จะจับฉลากนะคะ ตอนเย็นนะคะ วันนี้จะจับฉลากตอนเย็น ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองนะคะ พี่น้องคะหลังจากนั้นก็มีอีกจักร้อยเถอะ
อืม
รางวัลละ 1,000 บาทพี่น้อง
ก็มีอีก
ต่อจาก 3,000 ท่านนี้ก็จะมีอีกนะคะ
3,000 คนแล้ว
มีรางวัล ท่านละ 1,000 บาท แต่ว่ากี่รางวัลนี่แหละเดี๋ยวแม่ปอต้องไปดูว่าเพิ่งไปทำงานยังไม่ดูรายละเอียดเลยนะคะ พี่น้องคะเขาก็จะเดินทางไปอุดรธานีนะครับ บ้านพักเสียงอีสานเอา นี่อย่างมันนั่น
อย่าง
หลวงพี่
เซ่
หลวงพี่ โอ้ยไม่ใช่โอ้ย แม่คิงแม่ซีรี
แล้วลงพียัง
โอ
ส์
ล่ะ
้ย
ไม่มันแบบว่ามันแบบมองไม่ชัดแน่
บ่เอาบาป
ว่าให้กันดีเนาะ
แม่ซีรีส์นะคะ หรือว่าแม่คิงก็ไปด้วยนะคะ
ขอร่วมเดินทางด้วยนะคะ
วันนี้แม่คิงเดินทางไปด้วยนะคะ ไปดูแลบอสด้วยกันนะคะ พี่น้องคะเพื่อนกันจะไป เที่ยวกับบอสน้ำนะคะ
ขอสลบสมัยทั้งรถไปนะคะ
เออเป็นอย่างขึ้นสิแบบ ต้องมานั่งทีว่าแม่บอกว่าสิแม่ปอว่าสิตีตัวนอนแน่ๆ
อะไรนะ อ๋อก็มีอยู่ที่นอนแม่ปอยอยู่ข้างๆกันอันนี้ตัวเดี่ยวนะคะเนี่ย
เอาเหรอ อ๋อเดี๋ยวเด้อมันมีข้างหลังอีกอยู่
ค่ะ ยังมีอีกคนหนึ่งค่ะ
มาดามปูนเรียบร้อยแล้ว
มันมีอีกคนหนึ่ง
ซื้อ
สิมานอนเอเลียดอาร์ไลน์นั่นแหละค่ะ ก็สิมาตีตัวนอนท่าแต่ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
คือสิสำบายเถอะหนู
สำบายตัวบ่ได้นอนเบิดคืนเมื่อคืนอยู่
เอาเป็นอย่างคือบ่ได้นอน
นะ โกยปาร์ตี้กับยายคิง
โอ้ย อ๋อสรุปว่าคบกับแม่คิงเหรอตอนเนี้ย
เออเป็นแฟนกันกับแม็กซ์คิงค่ะ
โอ้ ย
โอ
งง้มาก
ย วันที่20อาจสิบ่ได้ขึ้นนำได้เนี่ยโอ้ยรอบ20
จ้าไปดีจ้าอุ้ยบอแมนโชคดีนะเพื่อนนะคะ
อื
เพิ่นจะเดินทางไปเมืองนอกแล้วพี่น้องค่ะ เพิ่นสิไปหาผัวเพิ่น
สิมาหาคุณแม่อยู่
เพิ่นคือสิแบบแฮปปี้
คุณแม่ผูกแขนให้อยู่
นะคะ เดี๋ยวพี่น้อง ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับพี่น้องค่ะ ไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ บ้านพักเสียงอีสานนะคะ วันนี้แสดงที่บ้านพักเสียงอีสานพี่น้องก็เลยต้องไป แต่ว่าแม่ปอก็นี่แหละ ถ่ายคลิปแล้ว อัพคลิปแล้ว แม่ปอก็จะตีตั๋วนอนถึงกัน เพราะว่าวันนี้ตื่นตั้งแต่ตี 2 พี่น้องค่ะ แล้วก็เมื่อคืนนี่ก็นอนแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าก็แม่ปอจะนอนเมื่อคืนก็ 6 ทุ่มกว่าพี่น้อง บ่ 6 ทุ่มกว่าหรอก มาดามจูนโทรมากวนประมาณเกือบตี 1 พี่น้อง ก็เลยตื่นขึ้นมารับโทรศัพท์นะคะ ก็เลยตื่นมาอีกตี 2 ครึ่ง พอตั้งนาฬิกาปลุก อาบน้ำแล้วก็เดินทางไปบ้านเจ้าสาวนะพี่น้องค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ทุกคนอยู่ในรถนะคะ เจอกันที่บ้านพักเสียงอีสานนะคะ วันนี้ยังไงก็เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ปอด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นจะมีการจับฉลากนะคะพี่น้องคะ ลองรอติดตาม แล้วก็ อุ้ย หายใจบ่อิ่ม
เฮ้ย ถอดไปเถอะ
บ่แม่นนะ มันเมื่อย มันบ่ได้นอนแล้วหายใจบ่อิ่มสินะ มันแบบว่าเว้าบ่สุดความสินะ นะครับพี่น้อง นี่แหละความเมื่อยพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องสู้นะครับ ว่าต้องทำงาน
เจ็บปอ เจ็บปอ
ว่า
ป๊าดโธ่
อะไร อุ้ย ผู้บ่าว อุ้ย เอา หันไปคือจังผู้ใหญ่บ้านแทน ชุดขาวๆ แหม เนาะ คือเนาะ
พวกผมด้วยกันนี่จ้ะ
คือห่านั่น ชุดขาว
โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านก็รอกว่าอยู่
โอเคพี่น้อง เจอกันนะคะ ยังไงก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ตอนเย็นจะเก็บภาพบรรยากาศในงานมาให้ดูนะคะ ยังไงก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายก่อนเพื่อนตุ้ยนุ้ย Channel ถ่ายต่อมา หนุ่มแสงทองฟินแลนด์ ไม่ว่าจะแม่คิงมาดามจูนหรือน้องเอ็มนะคะ เจอกันตอนเย็นค่ะ
แล้ว
บ๊ายบาย ปิดคลิปไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ